บัดนี้ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ตรงกับวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายพระสิทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจวาเลสุอัตราคันชันตุเทวตา สะธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเพ จทริเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตะรุวะนะหะคะหะเน เคหะวะถุมหิต มหิเขตเต อุมมาจายันตุเทวาชรถะระวิสมิเม ยักขะคันธพนาคา ติสันตาสันติเจยังมุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอะยัมภทันตา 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 สอง บทสวดนมกาสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา นะทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นะทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นะทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถ ติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตถยะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปะโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวะเน มหตาภิกขุสังเกนะสทิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอารหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังขจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสกเกสุวิหรติ กปิลวัถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังขจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตปะ เปเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิต ตวาภควโต สันติเกปัญเจกะคาถาภาเสยสายามาติ อัตโขตาเทวตา เสยยาถาปินามะภระวา ปุริโสชัมสัมมิชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเชตวา เอกมันตังอัตถสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อคตัมมหะอีมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัต โนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อิทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวา ขีรังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหะจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมรา จะขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ เยเจจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตานังทัสนายะภิกขุสังขจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตะมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควตานังเอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยาถาปิมหันเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตะมันทานังอารหโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควตานังเอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยาถาปิมหันเอตระหิ อาจิงขิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิ กิตะยิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิ เทหิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิ ตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรธะ ภาวิสามิติ เอวพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควาเอตทโวจะ สิโลกะมะนุกสามิยะถะกุมมาตทิสิตา เยสิตาคิริคัมภรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุ สีหาวรีนาโรมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนสาสุธา วิปัสสันนมนาวิลา พิโยปัจจสเตจตวาวะเนกปิลวะทเว ตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนรเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอะตัป ปะมะกะลุงสุตตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานัง อะมนุสานะทัสสนัง อัปเปเกสตะมัตถกุง สหสังอัฏฐสัตตลิ สตังเอเกสหสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธกุง ทิสาสัพพาพุตตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิยายะ วะวักขิตวานะจะคุมา ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตะยิสามิ คิราหิอนุบุพโส สตะสหสาวยขา อุมมากาปิละวะทวา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สะสหสาเหวะ เหมวตา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหสา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสภะสะสหสา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโก เวปุลสะ นิเวสนัง พิโยนังสตะสหสัง ยักขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคาหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทะตะรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติ มหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหัมพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิลูโหตัปปสาสติ กุมกันทานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหัมพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโลตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังรัตตะ ละโถ ทักขิเนนะวิลูหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโลอุตลังทิสัง จะตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัตทัระมานาอัตถสุ วะเนกาปิละวะทเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวจนิกาสถา มายากุเกทุเวเกทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะ กินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอปะมะโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพ นะโหราชาชโนชโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวสสา เอเตจะเยจราชาโน คันธภาสหราชูภิ โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภา นาภาสานา อาถาคูนาภาสานาคา เวสาลาชหตัญชกา กัมพลัสสะตราอาคูปยาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตะลัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวะนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิ พาทิชาปักขิวิสุทธจักขุ เวหายสา เตวนะมัชฌมปัตตา จิตตลาสุปันนาอิติเตชะนามัง อภยันตทานาคะราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเถนะ สมุทังอสุราชิตา ภาตโรวาสวเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน กัลลกัญชามหาพิสมา อสุราธานาเวคสา เวปะกิติสุจิติจะ ปหาราโทนมุจิสหะสตจะภลิปุตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพันธันเต ภิกุณังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาอัฏฐวีจะ เตโชวายโยตถา คะมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะ อสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุป นิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวราหกา วสูนังวสวุ โวเสโท สักโปปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชะละมัคขิสิขาริวะ อริ ถากาจโรชาจะอุมมาบุพนิพาชิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มานุสามานุสุตตมา หีทาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาชิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหาอรุณา อาคูเวขะนสาสหะ โอทาตะคันหาปาโมขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคชา มิสกาจยะสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจยสสิโน สัมพิตการามเสฏฐา โชตินามาจะอัสวา นิมานรติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิ มิตา ทัสเสเตสัทธากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สันเจเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวานิโน นามันวะเยนะอาคาชุง เย caññe sadisā saha pavutthajātimakhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.